สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเนาะแล้วก็ทุกท่านที่กดไลค์ให้เรานะครับผมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรากราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่โทรมาหาเราสอบถามต่างๆ วิธีการเลี้ยงกล้วยไม้ วิธีจะเอาไปจำหน่ายเอาไปปลูกต่างๆ ทุกท่านโทรมาหาเราแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับผม เอื้องอีกตัวหนึ่งวันนี้ที่ผมจะแนะนำเลยเป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีกตัวที่หายากนะครับผมสำหรับลิ้นกระบือนะครับลิ้นกระบือต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ลิ้นกระบือนะครับผมกำลังแทงช่อดอกทุกต้น ทุกก้านทุกกิ่งเลย ลิ้นกระบือแบบนี้นะครับผมถามว่าทำไมกล้วยไม้ตัวนี้ทำไมถึงชื่อลิ้นกระบือ ด้วยความที่อัตลักษณ์ของเขาอะครับผมใบเห็นไหมมันจะหนา หนาแล้วเหมือนลิ้นของกระบือก็ได้ ต้นใหญ่แบบนี้สวยสวยมาก สวยมากเลยครับ ลิ้นกระบือหายาก ลิ้นกระบือคือสวยยากหรือใครอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่า เอื้องนางรุ้ง ด้วยความที่ดอกของเขาครับผมเป็นสีแบบสีมันเป็นการไล่เฉดสีเนาะระหว่าง จากใจกลางดอกอะ ใจกลางดอกก็จะเป็นอ่อนไปถึงปลายดอกเลยไปถึงเข้ม ก็จะมีสีขาวที่กลางดอกนะผมตรงกลางเป็นสีบานเย็นชมพู ไล่เฉดสีไปเป็นม่วงแดง นะฮะประมาณนั้นเขาก็จะคล้ายว่าลิ้นกระบือหรือเอื้องนางรุ้งประมาณนี้ ดอกสวยครับ ดอกหอมแล้วก็ทนเป็นช่อยาวเห็นไหมฮะต้นแค่นี้ดอกออกกระเลิกมาก แต่ละต้นแต่ละกอนะครับผมทุกกอมีช่อมีดอกหมดเลย ออกดอกออกนี่หมดเลยทุกต้นนะครับซื้องานสวยมากงานคัดมานะครับผมมีช่อดอกหมดเลยนะอาจจะมีหักบ้างเนาะเพราะเข้ามาจากป่านะครับผมเอื้องนางรุ้งหรือลิ้นกระบือตัวนี้จะจำหน่ายนะครับผม1กิโลกรัม800 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม1กิโลกรัม800 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับเอื้อง ลิ้นกระบือหรือเอื้องนางรุ้ง ดอกสีสวยครับ ดอกสวยมากเลยแหละ ดอกคือดอกใหญ่เลยเนาะตัวนี้นะครับผม เอาไปมัดติดต้นไม้แปะได้เลยแบบนี้เนี่ยเอาไปแปะลงเลย คือต้นใหญ่สวยสมบูรณ์ หนึ่งต้นได้ประมาณเกือบ10ต้นเลยครับเอ้ย1กิโลได้ประมาณเกือบ10ต้น ถ้าต้นเล็ก ๆ ต้นประมาณนี้ก็จะได้ประมาณ 6-7 ต้นใหญ่เนาะด้วยความที่เขาเป็นไม้ใหญ่ เราขายไม้ใหญ่พร้อมออกดอกนะฮะแต่ละต้นก็คือออกดอกหมดเลยแน่นอน ผมจะให้ไปเป็นกิโลกว่าๆเลยแต่ละคนนะครับถ้าสำหรับใครหนึ่งสั่งมา1กิโลนะ1กิโล800ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเอื้องลิ้นกระบือหรือเอื้องนางรุ้ง ดอกสีไล่สีเฉดสีไปสวยมากนะครับผมเอื้องนางรุ้งตัวนี้มันจะไล่เฉดสีไปตั้งแต่ใจกลางดอกนะครับจากขาวเป็นชมพูเป็นม่วงม่วงเข้มจนออกไปถึงน้ำตาลเลย ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆเดี๋ยวผมดมดูก่อน ดอกนี้กลิ่นหอมมันอ่อนนะฮะ ตรงนี้เอื้องนางรุ้งหรือลิ้นกระบือตัวนี้นะ ชื่อเป็นมงคลค่ะ รุ้งกินน้ำในบ้าน สวยสีสันสดใสค่ะ เหมือนมันไม่ใช่กล้วยไม้แบบ เหมือนมันไม่ใช่กล้วยไม้แท้อะ สีดอกเขาจะเห็นได้เลยว่าเป็นสีแฟนซีแฟนตาซีนิดนึงเนาะ ก็จะไล่เฉดสีตั้งแต่จางไปจนถึงเข้ม ดอกใหญ่ครับผม เวลาออกดอกก็จะเป็นอย่างนี้เลย หนึ่งช่อก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 ดอกขึ้นเลย และแต่ละกิ่งแต่ละกอที่ออกนะครับ เขาไม่ใช่ออกกิ่งเดียวนะ เขาออกแบบสองกิ่งอย่างต่ำนะครับ กิ่งสองกิ่งเนี่ยเขาแทงช่อดอกออกมาเลยอย่างต่ำ ถ้าต้นใหญ่อย่างเงี้ยก็จะเป็นสามสี่กิ่งเลยเห็นไหม เนี่ยคือจะใหญ่สวยเลย ใครสนใจนะ เอื้องลิ้นกระบือนะครับผม กิโลกรัมละ 800 บาท หรือเอื้องนางรุ้งกิโลกรัมละ 800 บาท 3 กิโล 2,000 ผมให้ไปเลยพิเศษ ตัวนี้มาแพงครับ มาแพงมากนะครับผม แต่ผมให้ราคาพิเศษเลยสำหรับใครที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ สำหรับลิ้นกระบือหรือเอื้องนางรุ้งตัวนี้นะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม รับชมและกดติดตาม บอก มีคอมเมนต์กันเข้ามาให้เป็นกำลังใจนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะ ที่เอฟของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณมากๆ สำหรับเอื้องนางรุ้งตัวนี้ 1 กิโลกรัม 800 3 กิโลกรัม 2,000 นะครับผม จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชทแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับเอื้องลิ้นกระบือหรือเอื้องนางรุ้งตัวนี้ ดอกแฟนตาซีค่ะ สีแฟนตาซีสวยเลยนะครับ สีแฟนตาซีสวยเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ สำหรับใครที่อยากได้ไม้แปลกๆ หายากกล้วยไม้ป่าแท้ตัวนี้ ปีหนึ่งเขาก็จะเข้าป่าเก็บมาได้แค่ปีละครั้ง เขาจะเห็นป่าไหนสวยๆ เขาก็จะเก็บมาให้นะครับผม ตรงนี้ใครสนใจนะ สวยๆ แบบนี้เลย กำลังแทงช่อดอกหมดเลยนะครับผม ทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 เลี้ยงง่ายครับผม ตัวนี้เอาไปแป๊บเดียวแปะกับติดต้นไม้แป๊บเดียวเลื้อยเป็นกอใหญ่สวยเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สำหรับคลิปลิ้นกระบือนะครับผม เอื้องว่าน เอื้องนางรุ้งนะครับ หรือใครที่อยากจะรับชม อยากซื้อกล้วยไม้ป่าชนิดต่างๆ เข้าไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของผมได้เลย เข้าไปที่เพจบาบูสินค้าเกษตรของผมได้เลยนะครับผม เข้าไปสอบถามไปดูเลยว่ามีตัวไหนบ้าง เรามีกล้วยไม้ป่านานาชนิดนำเข้านะครับผม มีสินค้าตลอดทุกตัว เราสามารถหาให้คุณได้ทุกตัวนะครับผม สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 โทรมาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงครับผม หรือโทรไปอีกเบอร์ถ้าโทรไม่ติดคือ 0934577611 นะครับผม เราอยู่ด้วยกันเนาะ พอสกับ A นะครับผม พอสกับ A คือ พอส A Channel นะครับ โอเค คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ